ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ นี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำให้ปลูกในหน้าหนาวนะครับซึ่งจะผ่านหนาวได้อย่างแน่นอนนะครับเติบโตไวนะครับแข็งแรงและก็ ไม่ค่อยจะเป็นโรคอะไรนะครับนี่ก็คือพันธุ์พวงมณีนั่นเองนะครับ ครับเพื่อนๆครับการปลูกทุเรียน หน้าหนาวก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับปีนี้ก็คิดว่าน่าจะหนาวหนักนะครับ เพราะฉะนั้นนี่การจะเลือกปลูกทุเรียนในหน้าหนาวนี้ หรือเพื่อนๆจะปลูกทุเรียนเอาไว้กินนะครับเฉพาะเอาไว้กินข้างๆบ้านหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกสองสายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์มูซันคิงกับพวงมณีนะครับ เป็นอะไรที่ทนมากๆนะครับพันธุ์นี้นะครับและโตไวมากนะครับ ตอนนี้ก็โตที่สุดในสวนนะครับพันธุ์พวงมณี แม้แต่หมอนทองหรือพวงมณีเอ่อหรือไอ้มูซันคิงนะครับที่ว่า สวยๆนี่ก็ยังสู้พันธุ์ พวงมณีไม่ได้นะครับนี่เป็นพันธุ์พวงมณีผมผมมีอยู่สามต้นนะครับต้นนี้ก็สุกงามที่สุดเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็อายุหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับที่เคย ทำคลิปติดตามให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่อยากปลูกทุเรียนเอาไว้กินนะครับ การเอาไว้กินก็คือต้องมีทุเรียนที่แข็งแรงนะครับขอให้เป็นทุเรียนนะครับอะไรเรากินได้หมดนะครับจากปกตินี่เราซื้อกินก็กิโลก็หลายบาทนะครับเพราะฉะนั้น ทำอย่างไรดีถึงจะปลูกให้ได้กินได้ก็คือ ผมแนะนำก็เช่นเช่นที่บอกนะครับอย่างเช่นที่บอกก็คือพันธุ์พวงมณี กับพันธุ์มูซันคิงนะครับเพื่อนๆคนจะปลูกสี่ห้าต้นอะไรนี้ก็ซื้อมาปลูกเลยนะครับ อย่างหมอนทองอย่างอะไรนี่ก็ปลูกได้นะครับเพื่อนๆคนไหนปลูกทุเรียนแล้วก็ไม่ปลูกหมอนทองมันก็เหมือนไม่ได้ปลูกทุเรียนอะไรอย่างนี้ก็ ให้เลือกหลายๆพันธุ์นะครับสักสองอ่าอย่างละสองต้นก็ได้นะครับมูซันคิงสองต้นพวงมณีสองต้นแล้วก็หมอนทองสองต้นนะครับก็มาปลูกไว้บริเวณบ้านใกล้ๆตานะครับที่เห็นได้นะครับ และเป็นพันธุ์ ถ้าเราเลือกพันธุ์ที่ทนเราก็จะไม่เหนื่อยนะครับจะไม่เหนื่อยจะไม่เครียดกับทุเรียนนะครับก็จะมีความสุขนะครับอย่างต้นนี้นะครับโตไวมากครับ จากต้นซื้อมาปลูกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ตอนนี้ก็ท่วมหัวไปแล้วนะครับสองเมตรไปแล้วนะครับต้นนี้นะครับเอาตลับเมตรวัดดูนี่สองเมตร หน่อยๆแล้วนะครับ ก็คือความงามของพันธุ์พวงมณีนะครับครับการใส่ปุ๋ยการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับการให้น้ำก็ให้ลักษณะนะครับ เปียกสลับแห้งนะครับผมให้น้ำอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ครับต้นนี้ก็ทำเป็นระบบน้ำแล้วนะครับเป็นระบบน้ำมินิสปริงเกอร์นะครับเมื่อ เรามาดูที่โคนนะครับ ถ้าว่าดินแห้งเราก็ให้นะครับดินเปียกอยู่เราก็ไม่ให้นะครับการให้น้ำแต่ละโคกแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะทุเรียนเนี่ยเเราทำโคกให้ทุเรียนเนี่ยเราก็อาจจะทำได้ไม่เหมือนกันนะครับที่สูงที่ต่ำ ดินละเอียดดินหยาบอย่างนี้นะครับการแห้งของดินก็จะไม่เท่ากันนะครับแล้วเราเราให้น้ำเราก็ต้องเดินดู หมั่นสังเกตมาจับดินดูนะครับจับดินดูถ้าดินยังเหนียว ยังเหนียวปั้น ปั้นเป็นลูกกระสุนได้อยู่อย่างนี้นะครับ ปั้นเป็นหนังลูกยางหนังสติ๊กได้อยู่อย่างนี้ก็ไม่ต้องให้นะครับ ต้นนี้ให้น้ำวันเว้นสองวันนะครับหนึ่งวันเว้นสองวัน โดยที่ให้เปียก เวลาให้ก็ให้โชกนะครับ ให้แต่ไม่ให้ไหลออกจากโคกนะครับ ก็คือให้เปียกแค่โคกจนชุ่ม แล้วก็เว้นไปสองวัน แล้วก็ให้อีกนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็น ออย่างที่ผมบอกนะครับ ปุ๋ยผมก็ใช้หลากหลายนะครับ แต่ไม่ได้ฉีดให้ทางใบนะครับ ทางใบผมไม่ฉีดเลยนะครับ ให้เฉพาะทางดิน ก็จะมี ปุ๋ยคิงโชบุ ขี้ไก่อัดเม็ดคิงโชบุ หกสามสาม แล้วก็สูตร สิบห้า สิบห้า ครับของยาล่า แล้วก็ มีสูตร ยี่สิบแปด สิบ สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้ใช้อีก แล้วก็จะเป็นสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ นี่ก็ซื้อมาไว้เยอะพอสมควรนะครับ เป็นสูตรที่ปุ๋ยที่ผมชอบนะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ จากเกษตรกล้าแนะนำมานะครับ ก็ถือว่า ตรงใจพอดีนะครับ ตรงใจพอดีกับการวิเคราะห์วิจัยที่เขาทำให้เราดูมาว่าทำไมถึงต้องใช้สูตรนี้สูตรนี้นะครับ กับการศึกษาเรียนรู้ เพิ่มเติมนะครับ จะทำให้เราสำเร็จได้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนอยากปลูกเอาไว้กินเองนะครับ สี่ห้าต้นหรือ ห้าหกต้นอะไรอย่างนี้ ผมก็ขอให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับ ที่ผม นำมาเสนอให้เพื่อจะมีประสบผลสำเร็จได้กินเองนั่นเองนะครับ จะไม่ได้ซื้อทุเรียนกินนะครับ ครับคลิปนี้สวนสะสมนะครับ ที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ดู คลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ